คบกันมา3 ปีทำบ้าอะไรของซีนเนี่ย เริ่มเบื่อกับชีวิตคู่แล้วไม่รักษาภาพลักษณ์และหยอกล้อโดยไม่ดูสถานการณ์ทำให้ผมรู้สึกเอือมระอา
ไม่ขำเว้ย
เทียบกับแฟนที่น่าเบื่อที่บ้านแล้วที่ออฟฟิศมีพนักงานหญิงมาใหม่คนหนึ่งเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วก็ชวนให้ผมมองมาก
หนูได้ยินมาว่าพี่ป๊อปชอบกินไก่ผัดขิง หนูเลยลองทำมาให้พี่ชิมดูอะค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ป๊อป หนูเอาข้าวมาส่งให้จ้า
คิดไม่ถึงเลยนะว่าเมียพี่จะแต่งตัวธรรมดามาก สงสัยคงยุ่งกับการทำงานบ้านทั้งวันทั้งคืนเลยจนลืมดูแลตัวเอง พี่ป๊อปคะ หนูรู้สึกว่าเหมือนหนูจะไม่สบายเลยอะค่ะ ช่วยไปส่งหนูกลับบ้านได้ไหม พี่ไม่ต้องกังวลหรอกไม่มีใครรู้เขากลับบ้านกันหมดแล้ว
ของที่คุณสั่งมาครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ซีน
อ้าวพี่ป๊อป กลับมาแล้วเหรอ ตอนแรกหนูคิดว่าพี่จะไม่กลับมากินข้าวที่บ้านเราซะอีก พี่ป๊อปหนูรู้สึกได้นะว่าพี่เปลี่ยนไปจากตอนแรกที่เราคบกันอะ เหมือนว่า พี่เบื่อหนูแล้วเลยอะ
ซีนรู้ไหม เบื่อแล้วยังอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็คือรักแท้ไงครับ ซีนออกไปรอข้างนอกแป๊บนึงนะ ขอโทษทีนะ แฟนผมเอาข้าวมาให้แล้วอ่ะ นี่ครับ อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เวลางานเนี่ย ช่วยเรียกผมว่าหัวหน้าด้วยนะครับ
เดี๋ยวสิคะพี่
ผมว่าคุณเนี่ยยังไม่เข้าใจสิ่งที่ผมพูดใช่ไหม เราสองคนเนี่ย แม้แต่เพื่อนก็ยังเป็นไม่ได้ด้วยซ้ำ เข้าใจไว้ด้วยนะครับ
พี่เลิกเสแสร้งได้แล้ว หนูก็รู้ว่าพี่มีแฟน แต่ผู้ชายก็ล้วนแล้วแต่มีสัญชาตญาณสัตว์ป่าเท่านั้นแหละ หนูไม่เชื่อหรอกนะว่าพี่ไม่ได้ชอบหนูอะ
เพราะความเบื่อ ก็เลยจะให้ผมทิ้งคนข้างๆไปหาคนใหม่งั้นเหรอ ถ้าทำแบบนั้นน่ะ ก็มีแต่จะวนเวียนอยู่ในวงจรนั้นไม่จบไม่สิ้น ถ้ายังไม่ลงจากรถผมอ่ะ ผมจะเรียกรปภ.แล้วนะ
เฮ้ย
พี่ มีผู้หญิงที่ดีกว่าหนูตั้งเยอะ พี่ไม่คิดจะให้โอกาสตัวเองได้เลือกหน่อยเหรอ
สำหรับพี่เนี่ย พี่เลือกซีนแล้ว ต่อให้มีผู้หญิงที่ดีหรือว่าสวยกว่าซีนอ่ะ พี่ก็เลือกซีนอยู่ดีนะ วันนี้ซีนสวยมากเลยนะ
เออฉัน
ซิน ไปพร้อมยังพี่เก็บเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะซินเก็บเสร็จหรือยังเนี่ย
ซีนนี่ใครเนี่ย
พี่ป๊อป พี่บอกว่าความเบื่อหลังจากที่คบกันมานานเนี่ยมันคือรักแท้ใช่ปะ แต่สำหรับหนูแล้วอะ หนูว่าไม่ใช่ มันคือการที่เราหมดรักกันแล้วต่างหาก
ซีน คือ แค่เบื่อแล้วซีนก็จะเปลี่ยนคนง่ายๆแบบนี้เหรอเพื่ออะไรอ่ะมันมีประโยชน์อะไรอะซีน
ทำไมจะไม่มีอะพี่ ขอเพียงแค่หนูหาคนใหม่ๆมาแทนที่พี่แบบเนี้ยหนูก็จะเจอคนที่ดีกว่าพี่ไง
อยากจะบอกเขา อยากจะบอกเขาว่าฉันนั้นรักเธอมากเท่าไร สุดท้ายได้แค่ทำใจเป็นแค่คนมองไกลๆปล่อยให้แตกสลายเพราะใจฉันเอง